ก็ขอ เจริญพรโยม ทุกคนเลยทั้งชายและหญิงแล้วก็ นมัสการเพื่อนพระภิกษุผู้นวกะผู้บวชใหม่ ผู้มีจิตใจ เมตตาเอื้อเฟื้อต่อกระผม <coughs> การ กิจการครั้งนี้ก็คือว่าเจ้าอาวาสป่วย ป่วยก็อยาก เจ้าอาวาสก็อยากให้หาย โยมก็อยากให้ ความป่วยนี้หาย เพื่อนพระภิกษุที่บวชถวายก็อยากให้หายหายป่วย ตัวนี้ก็คือมีความปรารถนาดีเป็นความปรารถนาดี ต่อต่อต่ออาตมา ต่อกับผม ตัวนี้ก็ซาบซึ้งนะไม่ใช่พูดให้ดี การอยู่ร่วมกันในวัดท่าซุงนี้เนี่ย ส่วนมากเราไม่ได้ มาจากครอบครัวเดียวกัน เรามาต่างที่ต่างทิศต่างกลุ่มต่างพ่อต่างแม่ต่างญาติพี่น้อง แต่เราเข้ามาอยู่ในวัดท่าซุงแล้วเนี่ยเราเหมือนว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เรามีองค์หลวงพ่อเนี่ยเป็นดวงใจของเราเลยดวงใจ เป็นผู้ที่ ทดแทนบุญคุณเท่าไหร่ก็ทดแทนไม่หมด ฉะนั้น เมื่อมันมีภัยเข้ามาหา มีภัยเข้ามาหาท่านเจ้าอาวาส ญาติโยมทุกข่าวทุกคนที่ทราบก็จะฟังข่าวตลอด ข่าวไปถึงขนาดนั้นขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนั้นก็คือตามข่าว จนบางครั้งก็ต้อง ปิดข่าวไว้บ้างนะมันเดี๋ยวมันจะกระจายออกไปวุ่นวายไปทั้งนั้น พาให้ เรื่องมันจะเล่าร้อนไป ก็ถึงต้องปิดข่าวบ้าง ก็เพราะว่า อยากให้มันสงบสงบ ฉะนั้น เรื่องทั้งหลายเหล่านี้ก็มีเพื่อนพระภิกษุที่บวชใหม่ก็ดีญาติโยมก็ดีมีความรักในอาตมาด้วย มีความนับถือ เราเหมือนครอบครัวเดียวกันนะถ้าอะไรมันจะเสียหายมันก็เดือดร้อน เล่าร้อนใจ ไม่อยากให้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ถือว่า มีความห่วงใย ฉันเคยเป็นกับหลวงพ่อ เคย เชื่ออะไรนะเขาเรียกว่าเจ็บเจ็บ เจ็บมาแล้วเจ็บมาแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย แต่เมื่อถึงตัวเราเอง มันจะถึงภัยแล้ว ภัยที่มันจะถึงก็ต้อง จากกันหรือต้องเสียชีวิตไป ก็ต้องตั้งสติตั้งตัวเองให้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 แข็งแรง ที่เรามาระบายก็เพราะว่าให้โยมได้รู้ว่า วัดท่าซุงเนี่ยไม่ใช่ต้องใช้ยานเลยฉันอยู่กับเพื่อนพระวิสุมานิ ท่านอยู่ที่วัดท่าซุงมาสี่สิบห้าปีแล้ว และฉันก็ เป็นเจ้าอาวาสด้วย ก็จะรู้ว่าวัดมันจะมั่นคงมันจะเป็นขนาดไหนเป็นยังไงยังไงเนี่ย ฉันก็บอกเสมอว่าวัดท่าซุงถ้าพระท่าน ไม่โกงไม่ไม่ทำอะไรเสียหายแล้วก็ วัดนี้อยู่ได้เป็นร้อยปี เป็นร้อยร้อยปีด้วย เพราะว่าหลวงพ่อท่านปูพื้นฐานไว้ ด้านธรรมะนี่ มันเหมือนพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่เลย ฉะนั้น ฉันเนี่ยมีหน้าที่ส่วนหนึ่งที่อยาก ที่ยังทำไม่ทำไม่สำเร็จตอนนี้ก็คือ อยากจะ อยากจะอยากจะ อยากจะทำอะไรให้คนรุ่นหลังๆนี่มีความ มีความรัก วัดท่าซุง รักพระพุทธเจ้ารักพระธรรมพระสงฆ์ เหมือนตอบกายถวายชีวิต ช่วยกันทนุบำรุง ช่วยกันซ่อมแซมช่วยกันตกแต่ง ทั้งกายและใจให้มันมันสะอาด ให้มีความเย็นอะไรอย่างนี้ นี่มีความปรารถนาในใจยังทำไม่ไม่ไม่จบ นึกว่าถ้าเกิดปีสองปีนี้มันเกิดยังไม่ตาย ในวิหารหลังนี้จะจัดงานแทบทุกเดือนในการปฏิบัติธรรมแบบ แบบถึงถึงถึง ถึงตัวเลยแบบเชิงลุกเลย ให้มีความแน่นแน่นแฟ้นมั่นคงเพราะว่าเรามีทรัพยากรที่เป็นคำสอนของหลวงพ่อเป็นต้นแบบให้เราใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างเต็มเปี่ยม นี่คือมีความปรารถนา วิหารหลังนี้สร้างไปตั้งสามร้อยกว่าล้าน แต่เมื่อเราจะเอาเงินสักส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ย เป็นทุนสำหรับจัดกิจกรรม ให้ญาติโยมมาภาวนาดี อยู่ปลอดภัย มีอาหารการกินที่ พออยู่อยู่สะดวก มันไม่ต้องไปเตรียมอะไรอีกแล้วเพราะว่าเครื่องเรามีครบแล้ว เมื่อเราเดินจงกรมเราภาวนาเราภาวนาแล้วเข้าใจธรรมะติดตามผล มีความซาบซึ้งในพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มันก็จะพาให้จิตใจเราฟู มั่นคงอันนี้คืออยากจะทำ แต่คุยถึงวันนี้เดี๋ยวจะดึกเกินไป จะคุยว่าวันนี้มาเปิดงานอาตมาต้อง ต้องขอขอบคุณเพื่อนพระภิกษุ ทุกรูปในวัดตาสุงแล้วพระที่บวชใหม่ และญาติโยมทั้งหลายที่เอื้อเฟื้อฉัน เป็นห่วงใยฉัน มีความเมตตาต่อฉัน มีความปรารถนาดีต่อฉัน อันนี้เป็นบุญคุณในจิตใจของฉัน รับทราบรับรู้ ว่า ความดีที่ญาติโยมทำอย่างนี้ก็เพราะว่า โยมรักวัด โยมรักหลวงพ่อโยมรักพระพุทธเจ้า โยมรักพระสงฆ์ วัดท่าซุง จะมีภัยแล้วโยมก็เดือดร้อน อยากจะให้มัน เรียบร้อยสงบ ไม่มีอะไรที่ต้อง เร่าร้อนใจ ฉะนั้นโยมจึงมีความปรารถนาว่า จัดบวชพระเถอะ ก็มีคุณขวัญมิตรศรัทธาก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ แล้วก็ญาติโยมต่างๆก็ร่วมกันหลายๆฝ่ายแล้วก็มีเงินได้ก็ประมาณ ล้านล้านกว่าบาท ที่ที่ทำงานแล้วก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่เดือดร้อนมีแต่ฟูใจ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไปนี้เนี่ย พระอาจจะ ลุกมากไปหรือน้อยไปอะไรก็ช่างเถอะ อาจจะมีกิจกรรมแปลกๆเข้ามาเพื่อ ให้โยมไม่ได้อยู่ในอิริยาบถเดียว อาจจะมีรสชาติต่างๆเพิ่มขึ้น ถ้าเราเคยสะดวกสบายอยากจะนอนอยากจะพักอยากจะผ่อนอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เอาพระมาจัดกิจกรรมแล้ว อะไรอย่างนี้แต่ว่ากิจกรรมนั้นก็เนื่องกับบุญนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเราตั้งจิตภาวนาให้จิตเป็นเป็นกุศลอยู่ เรื่อยๆ จิตก็จะแจ่มใส อิ่มใจ เมื่อถวายกุศลแล้ว ฉันก็ โมทนาบุญที่ท่านทรงของเคราะห์ อยากจะพูดว่า เมื่อกลางวันนี้คุยกับเขาคนพวกพวกไปเยี่ยม พวกไปธุระที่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 กุฏิก็จะบอกว่าวันนี้อยากจะพูดเรื่อง ความดีของ พระ พระที่บวชให้ ความดีของโยมที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมให้ เรามาวัดท่าซุงกันมากันจนประจำ บางทีไม่รู้ว่า คนอย่างเราเนี่ยมันมันหายากเหมือนกันนะ อยู่ตั้งถึงไหนอะอยู่กรุงเทพสองร้อยสามร้อยกิโล อยู่ที่นู่นที่นี่ คนรอบวัดท่าซุงที่จะมานั่งตรงเนี้ย ในเขตรัศมีวัดท่าซุงหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย มีไม่ถึงสิบคน เรานี่อยู่ไกล แต่ใจเรานี่ อยากจะประพฤติความดีถวายกุศลแก่ท่าน อย่างเพื่อนพระภิกษุ ได้มาบวช รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เจริญภาวนา จิตอิ่มใจเป็นกุศลแล้วก็ถวายกุศล อีนี่มันประเสริฐที่สุดเลยในการ เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้บำเพ็ญ ทานศีลภาวนาแล้วก็ ฝึกมโนยิทธิจนจิตวางจากโลกแห่งวัฏฏะ ก็เอาความวางนั่นแหละ ที่เป็นกุศลนั้นถวาย ทีนี้เราเป็นของบริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุด ในวัฏฏะสงสารนี้ที่ว่าสามารถจะนำพาไปได้ ความดีอย่างนี้เพื่อนพระภิกษุจงจำไว้เลยว่า ฆราวาสเนี่ยเขาทำบุญร้อยเที่ยว พระนี่ ทำบุญเที่ยวหนึ่งเท่ากับฆราวาสทำบุญร้อยร้อยครั้ง ฉะนั้นท่านจงรู้ตัวว่า เราได้ห่มผ้ากาสาวพัส รักษาศีลเจริญภาวนา จิตเมื่อมันสะอาดแล้ว ทำทานก็ได้มากเป็นแสนเป็นล้านเท่า เดินภาวนาก็เป็นกุศลเขาเรียกเนกขัมมะ บวชชำระซึ่งกิเลสนิวรณ์ต่างๆได้บ้าง ได้บ้างหยุดบ้างได้บ้างหยุดบ้าง ก็ดีกว่าพระในในโลก ที่บวชแล้วไม่เคยเจริญภาวนาเลย บวชมาร้อยปีนะไม่เคยเจริญภาวนา แค่เราบวชวันเดียวสู้เราบวชวันเดียวไม่ได้ ฉะนั้น โอกาสของท่านที่ทำความดีเพื่อถวายผมนั้น ผมก็ต้องขออนุโมทนา ตลอดไป และก็ญาติโยมทั้งหลาย ที่ตั้งใจมาเจริญภาวนาถือศีลแปด เจริญภาวนา ถวายกับอาตมานั้น ก็ขอ โมทนาบุญกับท่านทุกคน ขอขอบคุณท่านที่มีเมตตาต่อฉันด้วย บัดนี้ถ้าจะมีระเบียบวินัยอย่างไรแล้วก็ขอให้ท่านอาจารย์ชวัฒน์ หรือ ใครที่จะทำงานก็ขอต่อไปเลยท่านจำชูแค่นี้ก่อน